สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปจับตาทิศทางของพายุไต้ฝุ่นทกซูรีกันก่อนค่ะ ขณะนี้เริ่มเบนมาทางทิศใต้ โอกาสจะพัดขึ้นบกที่ไต้หวันลดน้อยลง แต่ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้อีก ผู้เชี่ยวชาญเตือนแม้ไม่พัดขึ้นเกาะไต้หวัน แต่มีกำลังรุนแรง อาจสร้างความเสียหายให้แก่ภาคตะวันออกและภาคใต้ของไต้หวัน วันพุธและวันพฤหัสบดีนี้จะเข้าใกล้ไต้หวันมากที่สุด
พายุไต้ฝุ่นทกซูรีอยู่ห่างจากไต้หวัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีพายุเฉลี่ยสูงถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ยังคงเพิ่มกำลังขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนเหนือมีกำลังแรงขึ้น ทิศทางลมจึงเบนไปทางทิศใต้มากขึ้น ทำให้โอกาสที่ไต้ฝุ่นลูกนี้จะพัดขึ้นไต้หวันลดน้อยลง แต่ยังคงมีภัยคุกคาม
星期三到星期四是台风最为接近我们西南侧这一带的呃时间点。
กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันคาดการณ์ว่าจะประกาศเตือนภัยทางทะเลเร็วที่สุดคืนนี้ และมีโอกาสประกาศเตือนภัยทางบกในวันอังคาร ตั้งแต่วันพุธฝั่งตะวันออกและแหลมเหิงชวนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก วันพฤหัสบดีจะมีฝนตกทั่วไต้หวัน วันศุกร์พายุไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวออกห่างจากไต้หวัน แต่อิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลให้ภาคกลางภาคใต้มีฝนตกหนัก หากไต้ฝุ่นไม่พัดขึ้นบก จุดศูนย์กลางพายุไม่ถูกทำลาย คาดว่าภาคตะวันออกเฉียงใต้และภาคใต้จะได้รับผลกระทบรุนแรงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าข้อมูลล่าสุดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักสุดได้แก่ฮวาเหลียน ไถตง เกาสง และแหลมเหิงชวน ส่วนภาคกลางภาคเหนือได้รับผลกระทบน้อยกว่า อย่างไรก็ตามยังคงมีตัวแปรทั้งด้านความกดอากาศและภูมิประเทศที่จะส่งผลให้พายุเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทาง จึงต้องเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป
คุณผู้ชมคะเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีรายหนึ่ง ช่วยเหลือตำรวจเถาหยวนใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อคนร้าย โดยมีตำรวจคอยสอดส่องและติดตาม แต่กลับถูกคนร้ายชิงตัวไปและข่มขืนจนสำเร็จ ทนายความเห็นว่าตำรวจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ สถานีตำรวจเถาหยวนสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ตำรวจที่ดำเนินการเรื่องนี้สี่นาย และอีกสองนายถูกส่งดำเนินคดี
ทนายโพสต์เฟซบุ๊กวิจารณ์ตำรวจนครเทาหยวนระบุว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเด็กหญิงเออายุ สิบสาม ปีเป็นเหยื่อล่อให้กับตำรวจ แต่ภายใต้การเฝ้าระวังของตำรวจกลับปล่อยให้เธอขึ้นรถของชายแซ่จางจนถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตำรวจใช้เด็กหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นเหยื่อล่อผู้ต้องสงสัย เป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน ถือเป็นการประพฤติมิชอบในการปฏิบัติการสืบสวนทนายกล่าวว่าปฏิบัติการสืบสวนดังกล่าวฝ่าฝืนกฎหมายมาตรา สาม ข้อ สาม ว่าด้วยการใช้อำนาจของตำรวจต้องถูกลงโทษและชดใช้ค่าเสียหายแก่เด็กหญิงที่ตกเป็นเหยื่อ ตำรวจชี้แจงว่าผู้ต้องสงสัยดังกล่าวใช้ภาพลับข่มขู่ให้มีเพศสัมพันธ์ หลังทราบเรื่องมารดาจึงแจ้งความกับตำรวจทันที แต่เนื่องจากแอปหาคู่สืบสวนได้ยาก จึงต้องให้เด็กหญิงแซงตกลงเพื่อล่อให้ผู้ต้องสงสัยแสดงตัว
未成年的这个少女本来就不应该变成是呃警方的一个诱饵，而去协助警方的侦办。
กรมตำรวจเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบอย่างเด็ดขาด โดยสถานีตำรวจเมืองเทาหยวนได้กำหนดบทลงโทษ หัวหน้าสถานีตำรวจและหัวหน้าทีมสืบสวนถูกลงโทษภาคทัณฑ์ ส่วนตำรวจสืบสวนสองนาย ถูกลงโทษภาคทัณฑ์และย้ายไปทำงานฝ่ายธุรการ และถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายและความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ด้านนักวิชาการเรียกร้องผู้เสียหายที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ปฏิเสธการเป็นเหยื่อล่อเพื่อป้องกันการเกิดเหตุไม่คาดฝัน
คนไต้หวันชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก จากข้อมูลของทางการญี่ปุ่นระบุช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ นักท่องเที่ยวชาวไต้หวันจับจ่ายใช้สอยมากที่สุด คิดเป็นมูลค่ารวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านเยน หรือประมาณ สามหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน นอกจากนี้จีนเกาหลีใต้และประเทศในอาเซียนก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไต้หวันไม่น้อย สินค้าเวชสำอางมากมายหลายชนิดละลานตาไปหมดนักท่องเที่ยวไต้หวันที่ไปญี่ปุ่นต้องเข้าไปช้อปปิ้ง นอกจากนี้ชาวไต้หวันยังนิยมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กจากญี่ปุ่นด้วย จากสถิติของทางการญี่ปุ่นระบุว่าไตรมาสที่สองของปีนี้คือระหว่างเมษายนถึงมิถุนายนช่วงสามเดือน ชาวไต้หวันจับจ่ายในญี่ปุ่นคิดเป็นมูลค่ารวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านเยน นำหน้าชาติอื่นอย่างสหรัฐ จีนและเกาหลีใต้ และสถิติของกรมการท่องเที่ยวไต้หวันก็ระบุว่าเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปีนี้คนไต้หวันไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านคน มากที่สุดรองลงมาคือจีนเกาหลีใต้และประเทศในอาเซียน อัตราการเติบโตของประชากรไต้หวันติดลบติดต่อกันเป็นปีที่สาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา สถิติล่าสุดของกระทรวงมหาดไทยระบุ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเด็กเกิดใหม่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน แต่ในช่วงหลายปีมานี้ลดลงอย่างต่อเนื่องครึ่งแรกของปีนี้มีเด็กเกิดใหม่เพียง หกหมื่นหกพัน กว่าคนเท่านั้น คาดการณ์ว่าตลอดปีนี้จะมีเด็กเกิดใหม่ไม่ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คน
ในช่วงวันหยุดผู้ปกครองหลายท่านมักจะพาเด็กๆออกไปเล่นนอกบ้าน แต่วิกฤตเด็กเกิดน้อยของไต้หวันกลับรุนแรงขึ้นทุกปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชากรเติบโตติดลบ สาม ปีติดต่อกันแล้ว
当然补助会有补贴一点，不过教育费其实说实在的才是花费最高的。
สถิติจากกระทรวงมหาดไทยไต้หวันมีอัตราเกิดลดลง เก้า ปีติดต่อกัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน หลังจากนั้นลดลงทุกปี โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหลือเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คน ขณะที่ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ไต้หวันมีเด็กแรกเกิด หกหมื่นหกพัน คนเท่านั้น คาดการณ์ว่าจำนวนเด็กแรกเกิดตลอดปีนี้อาจต่ำกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน โดยเมืองจังหว้ามีอัตราเด็กเกิดใหม่มากที่สุดช่วงครึ่งแรกของปีนี้ในบรรดา หก นคร นิวไทเปมีอัตราการเกิดต่ำสุด ส่วนเมืองที่มีอัตราการเกิดสูงสุดในไต้หวันคือเมืองจังหว้า อัตราการเกิดอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเก้า ต่อประชากร หนึ่งพัน คน อย่างไรก็ตามเนื่องจากยังคงมีปัจจัยแวดล้อม ทางด้านค่าครองชีพสูง ค่าแรงต่ำ ถึงแม้เทศบาลท้องถิ่นจะมีนโยบายให้เงินอุดหนุนเลี้ยงดูบุตร แต่ยังคงไม่เพียงพอในการกระตุ้นอัตราการเกิด
ระยะนี้หลายพื้นที่ในเกาหลีใต้พบพัสดุลึกลับเพียงวันเดียวพบมากถึง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชิ้น พัสดุเหล่านี้ส่วนใหญ่ระบุว่าส่งมาจากไต้หวัน ตำรวจเกาหลีใต้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้ขายสินค้าออนไลน์ของจีน ใช้วิธีปลอมใบสั่งซื้อสินค้า หวังดันราคาสินค้าให้สูงขึ้น และหลอกว่ายอดจำหน่ายสูง เพื่อให้สินค้าน่าสนใจมากขึ้น
流到企业做了哪些准备？
ระยะนี้เกาหลีใต้พบพัสดุลึกลับในหลายพื้นที่คล้ายกับบรรจุแก๊สพิษ
他们将和中国展开怎样的紧密合作？一也吸引了有着二百六十多。
เป็นพัสดุจากจีนที่ไต้หวันเป็นตัวกลางส่งต่อไปยังประเทศอื่น ภายในวันเดียวพบมากถึง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชิ้น ตำรวจเกาหลีใต้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้ขายสินค้าออนไลน์ของจีน ใช้วิธีปลอมใบสั่งสินค้า หวังดันราคาสินค้าและหลอกว่ายอดจำหน่ายสูง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคยเกิดเหตุการณ์ที่แคนาดาได้รับพัสดุของจีนที่ไต้หวันเป็นตัวกลางช่วยส่งต่อให้ โดยภายในบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชลึกลับจำนวนมาก
一些消费陷阱为商家危险，
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมา
送货归宿只有你想不到的，没有卖家险种虽然五花八门，但都有一个特点，那就是。
มักเป็นสินค้าที่มีมูลค่าไม่สูง แต่ครั้งนี้พบว่ามีลักษณะคล้ายกับบรรจุแก๊สพิษและจงใจระบุว่าเป็นพัสดุที่ไต้หวันเป็นตัวกลางช่วยจัดส่งให้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นการต้มตุ๋นก่อการร้ายหรือแกล้งเล่นตลกกันแน่ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ